กลายเป็นประเด็นฮือฮาในวงการวอลเลย์บอลเมื่อสื่อเวียดนามรายงานข่าวด้วยความประหลาดใจ หลังจากการแข่งขันวอลเลย์บอลชาย CV League 2025 สิ้นสุดลง โดยทีมชาติไทยที่จบในอันดับ 3 ของตาราง กลับได้รับสิทธิ์เข้าร่วมการแข่งขัน AVC Men's Nation Cup 2026 ในขณะที่ทีมชาติเวียดนามซึ่งจบด้วยตำแหน่งรองแชมป์กลับไม่ได้รับสิทธิ์เข้าร่วมรายการระดับทวีป การแข่งขัน CV League 2025 ที่เพิ่งจบลง ทีมชาติอินโดนีเซียคว้าแชมป์สนามที่ 2 ในบ้านตัวเอง พร้อมทำคะแนนรวมสูงสุดคว้าตำแหน่งแชมป์ไปครอง ส่วนเวียดนามจบอันดับ 2 ด้วยผลงานเหนือกว่าไทย รวมถึงการเอาชนะไทยได้ทั้ง 2 สนามที่พบกัน แต่กลับต้องชวดตั๋วสู่เวทีระดับเอเชียตามประกาศของฝ่ายจัดการแข่งขัน ทีมที่ได้สิทธิ์เข้าร่วม AVC Men's Nation Cup 2026 มีเพียงอินโดนีเซียและไทยเท่านั้น ทำให้เกิดคำถามจากแฟนวอลเลย์บอลเวียดนามเป็นอย่างมาก แต่อย่างไรก็ตามการคิดคะแนนจะมีการคิดคะแนนโดยรวมทั้ง 2 สนามที่ถูกจัดขึ้นที่ฟิลิปปินส์และอินโดนีเซีย หลังจบการแข่งขัน CV League 2025 อันดับโลกของ 5 ชาติที่เข้าร่วมมีดังนี้ อินโดนีเซียอันดับ 49 ของโลกมี 78.41 คะแนน ไทยอันดับ 58 ของโลกมี 63.92 คะแนน เวียดนามอันดับ 59 ของโลกมี 63.89 คะแนน ฟิลิปปินส์อันดับ 78 ของโลกมี 29.79 คะแนน และกัมพูชาอันดับ 86 ของโลกมี 4.90 คะแนน ความคิดเห็นนี้บอกว่าเขาคิดคะแนนรวมทั้ง 2 สนามไม่ใช่เอาแค่สนามเดียว ถ้าเอาตู้เย็นมาเล่นทีมชายก็อาจจะได้ไปนะเวียดนาม แล้วคุณเวียดนามคุณได้แชมป์สักสนามไหมล่ะ เงียนลืมสนามแรกที่ตัวเองได้ที่ 3 แล้วหรือฮ่าฮ่าฮ่าคิดง่ายๆแล้วกัน สนามแรกไทยได้ที่ 1 เวียดนามได้ที่ 3 สนาม 2 ไทยได้ที่ 3 เวียดนามได้ที่ 2 ระหว่าง 2 ทีมนี้ใครน่าจะดีกว่ากัน เกิดจากที่ไทยได้แชมป์สนามแรกที่ฟิลิปปินส์ไง จึงได้ไปต่อเข้าใจไหมเหงียน ยอมรับอินโดเล่นดีจริงครับ ตัวตีเขาตีคมจริง อีกอย่างเงื่อนไขเขาก็แจ้งก่อนการแข่งแล้ว แล้วเวียดนามจะมาโวยวายเพื่ออะไร กีฬาแพ้แต่คนไม่ยอมแพ้แข่งสองสนามนำคะแนนมารวมกัน ผลการแข่งขันต้องยอมรับว่าทีมไทยแพ้เวียดนามทั้งสองสนาม แล้วไง แพ้แล้วได้ไปต่อ เป็นไปตามกติกาที่เขาวางไว้ในการเข้ารอบ ซึ่งเขาเอาคะแนนอันดับโลกเข้าไปเล่น ไม่อ่านกติกาก่อนแข่งขันกันซะบ้าง คุณล่ะคะ มีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ แสดงความคิดเห็นไว้ใต้คลิปได้ค่ะ อย่าลืมกดติดตามช่อง DaoVolley เพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆ ในครั้งต่อไปค่ะ